อันดับหนึ่งของ เทรน X วันนี้นะคะ ก็คืออิงฟ้า เอล เอส มา เอล เอส ไปพร้อมกับอิงฟ้ากับการพร้อมเก็บโค้ชเตรียมช็อปได้เลยที่ Shopee อิงฟ้าสุดคุ้มกับโปร
เก้าเก้าใช่ไหม
เก้าจุดเก้า
ดูสิดูสิอู้อิงฟ้าเต้นใหญ่เลยลูกเต้นสู้ตายเลยค่ะ
เอ อ เริ่มต้นกันวันนี้เลย สี่ กันยา หกหก นะ
เออเออเออ
ค่ะอ่า
เออ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยา หกหก บอกเลยว่างานนี้
ค่ะ
ใครก็เต้น เอล เอส สู้อิงฟ้าไม่ได้
ใจหนึ่งก็อยาก
พวกเขาไม่กังวลเกี่ยวกับ
ใน Shopee ปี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 ของส่งฟรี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 เก้าบาทดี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 ที่ Shopee ที่ Shopee ใน Shopee ปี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 ส่งของฟรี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 มีของดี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 มาช็อปกันที่ Shopee
แล้วก็พาเรามาเลี้ยงนะคะ อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้ด้วยเหรอ
อ๋อสติฉันลอยจนยืนไม่ตรง ตอนนี้ฉันนี่ก็ไม่อยากสนใจและเขาสักมือก็กลืนไม่ลง ฉันไม่อยากสนใครทั้งชีวิตที่ไม่อยากเครียดทั้งชีวิต
สวัสดีค่ะ หนูกำลังกลับแล้ว บอสบอกว่าเสียงแย่ เสียดายที่บอสไม่ได้มางานนี้ <laughs> ถ้าบอสมาบอสคงจะตกใจ หนูก็จะหาบอสไม่เจอด้วยเช่นกัน <laughs> หนูอะนะ ติดเมื่อวานติดขนตายาวอย่างก็แมงมุมแฟนคลับก็ยังบอกรอ วันนี้พอไม่สบายเสียงแหบแฟนคลับบอกเสียงแตกหนุ่ม It's okay แปดโมงครึ่งนะคะ อย่าลืมช่วยกันเทรนอิงฟ้า เอล เอส ให้พี่ฟ้าใน Twitter ด้วยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ อาทิตย์หนึ่งพอ เดี๋ยวไปช่วยเชน <coughs> เดี๋ยวไปช่วยเทรน Shopee นะคะ อิงฟ้า เอล เอส ไปเร็วแปดโมงครึ่งแล้ว เด็กๆ กองทัพ กองทัพมดของพี่ฟ้าเร็ว ไปช่วยกันเทรนทวิตเตอร์ด้วยแล้ว เดี๋ยวให้รางวัล เดี๋ยวให้รางวัลนะจ๊ะ จุปูทูด เอารางวัลไป